สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงคนสวนครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เป็นช่วงของการทำงานของเครื่องจักรเนาะที่ใช้ในการเจาะ ของทีมชาติเจาะบาดาลเนาะ ใครที่อยากได้เบอร์ลุงก็ให้เบอร์ไปแล้วนะครับน่าเรียกว่า ไปคุยกันเองนะครับในรายละเอียดนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ ชาติเจาะบาดาลไปเป็นตัวเลือกในการที่จะ หาแหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับผม ก็ตามไว้ในคอมเมนต์นะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมอีกคลิปหนึ่งที่ลุงบอกไปแล้วนะ นี่ครับอ่าตอนนี้ก็เป็นหน้างานนะครับที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ขาวอ่ะบอกให้พูดหน่อย
กำลัง ทีมงานกำลังทำงานนะครับผมนี่นี่เห็นไหมเอ่ย
บอกอ่าน
ครับ ข้างหลังลุงนี่ก็อ่า มือเก๋านะครับตะเนาตะเนามือเก๋าแห่งการเจาะบาดาลตั้งแต่ด้วยมือแล้วนะครับ ครับส่วนน้องเติร์กนะครับที่อยู่ที่คุมเครื่องอยู่นะครับผม เนี่ยครับผม อ่ะยังไงเนาะพักเครื่องว่ะ ให้เครื่องหายใจก่อน อ่าส่วนด้านบนนี่คืออยู่บนเนินเนี่ยคือชาติเจาะบาดาลคือตาชาติตาชาติ <laughs> พิชาตินะครับผมยืนคุมงานอยู่ทางเนินข้างบนโน้นนะครับผม อ๋ออันนี้ผ่อนเครื่องเพื่อที่จะต่อ ต่อท่อเจาะท่อถัดไปนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวลุงจะถ่ายให้ดูเป็นช่วงๆเพราะว่า เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับผม ส่วนด้านล่างนะครับผมก็จะมีทีมงานนะครับผมที่จะใช้บุ้งกีในการร่อนเศษดิน เศษขยะเศษผงออกไปนะครับเพื่อให้น้ำมันใส เพื่อน้ำเข้าไปซึมเข้าไปอยู่ในท่อโน้นเนี่ยไม่ตันเนาะ นะครับผม ก็เจาะได้เลยนะครับ ก็ได้ประมาณ สามท่อนไปแล้วนะครับผม ที่เจาะลงไปนี่นะครับ สามสี่สิบสองก็ประมาณ สิบสองเมตรไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ นะครับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวติดตามกันให้ได้นะครับผมสำหรับชาวเกษตรกรรมไร้สารพิษทั้งหลายนะครับที่อยากจะได้แหล่งน้ำเป็นของตัวเองนะครับมาทำลองน้ำใช้ในยามแล้งๆแบบนี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมแฮปปี้ทุกท่านครับผม